สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวลัคนาราศีมีน ในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ใครก็ตามที่ผูกดวงผูกลัคนาแล้วเวลาเกิดของคุณ ตรงกับ ลัคนามีนนะคะ เรามาฟังได้เลยค่ะ เข้ามาฟังได้นะคะ ใครที่ฟังแล้วรู้สึกว่าโดนก็ขอให้ใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ ใครที่ไม่มีปัญหาเรื่องความรักก็ขอให้คุณ ฟังแบบเป็นการเล่าเรื่องจากไพ่ก็แล้วกันค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าชาวมีน เดือนสิงหาคมนี้คุณจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาย้อนอดีตกันนิดนึง อดีตที่ผ่านมาของชาวมีนนะคะ ตัวคุณเองน่ะเป็นคนที่เฉลียวฉลาดแล้วก็เป็นคนเก่งค่ะ เป็นคนที่มีความรู้รอบด้านหาความรู้ได้ด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่ เป็นคนที่เขาเรียกว่าเข้าใจยากมากค่ะ เพราะว่าบางครั้งตัวคุณเอง แสดงบุคลิกออกมาภายนอก ให้คนอื่นเห็นเป็นอีกแบบแล้วความรู้สึกนึกคิดในใจของคุณก็เป็นตัวตนของคุณจริงๆก็เป็นอีกแบบนึงนะคะ คุณเหมือนเป็นคนมีสองอย่าง ในร่างเดียวนะคะ บางครั้งก็รู้สึกอ่อนไหว บางครั้งก็ดูเข้มแข็งดูเฉลียวฉลาดเกินตัวไปเลยค่ะ คุณ ได้มีความรัก มีความสัมพันธ์นะคะ ในแบบ The Devil ตัวคุณเองอ่ะ เคยรักใครสักคนหนึ่งแบบ มันเหมือนกับมีผลประโยชน์ร่วมกันนะคะ คุณได้เจอใครสักคนที่เป็นคู่ของคุณแล้วมันมีผลประโยชน์ร่วมกัน มันเป็นการผูกมัด กันมานะคะ มันอาจจะเป็นใน ในแบบที่ว่าคุณได้เจอกับเขาโดยที่คุณน่ะรู้สึกว่ามันมีความผูกพันอยู่ตรงนั้นค่ะ มันอาจจะเป็นความลุ่มหลงของตัวคุณก็ได้นะคะ ที่มีต่อเขาหรือตัวเขาอ่ะอาจต้องการผลประโยชน์อะไรบางอย่างจากคุณแบบ ที่ เป็นผลประโยชน์ต่างตอบแทนซึ่งกันและกันก็ได้นะคะ แล้วก็คุณก็ได้ The Magician The Magician นี่ก็คือคนที่เก่งค่ะ สามารถ ทำอะไรได้ทุกๆอย่าง สามารถพลิกแพลงเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนตัวเองให้เข้ากับทุกสถานการณ์ได้เป็นอย่างดีนะคะ ตัวคุณมีคุณก็เป็นอย่างนั้น คุณสามารถทำอะไรได้ทุกๆอย่าง เป็นคนที่มหัศจรรย์มาก สามารถที่จะปรับเปลี่ยนตัวเอง ตลอดเวลาที่ผ่านมานะคะ มันได้สิบไม้เท้า สิบไม้เท้าคือตัวคุณอาจจะทำงานเยอะอาจจะทำอาจจะมีเรื่องให้คุณได้คิดเยอะคิดมากคิดในเรื่องต่างๆ คิดทำคิดในเรื่องคู่ของคุณนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่แอบส่องแอบตามคู่ของคุณอยู่ก็ได้นะคะว่าตัวของเขาว่าเป็นยังไงทำอะไรยังไงกับใครที่ไหนนะคะ มันเป็น เขาเรียกว่าบางทีตัวคุณเนี่ยอาจจะไม่ค่อยไว้ใจคู่ของคุณสักเท่าไหร่อะค่ะ มันมีความแคลงใจอยู่ตรงนั้น มันมีความไม่มั่นใจกับคู่ของคุณอยู่ตรงนั้น นะคะ บางทีคุณกับเขาอาจจะเคยจบกันมา เคยเป็นครอบครัวกันมาแล้ว เคยเป็นคู่กันมาแล้ว แล้วก็มันได้จบความสัมพันธ์ไปแล้วก็ได้นะคะ ในอดีตที่ผ่านมา เพราะว่ามันได้ The Tower ด้วยนะคะ ปัจจุบันตัวคุณนะรู้สึกว่าคุณสามารถทำอะไร มีความรู้สึกที่เป็นราชินีถ้วยอะค่ะ สามารถทำอะไรได้ด้วยตัวเอง ทำอะไรได้อย่างเปิดเผยอย่างสบายใจมากขึ้น คุณอาจจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์จาก คู่ของคุณก็ได้นะคะ แล้วคุณก็รู้สึกว่า คุณถ้าได้ทำอะไรได้ด้วยตัวเองมากขึ้นนะคะ แล้วตัวคุณเองก็รู้สึกว่า เนี่ย คุณเป็นคนที่ คิด แล้วก็ทำ ในสิ่งที่คุณอยากจะทำ สิ่งที่คุณ ไม่เคยได้ทำมานะคะ หนึ่งไม้เท้า หนึ่งไม้เท้าก็คืออาจจะได้เริ่มต้นทำงานหรือเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างที่คุณไม่เคยทำเป็น เป็นการเริ่มต้นทำอะไรที่ตัวคุณเองนั้นก็อยากจะเรียนรู้ค่ะ แล้วคุณก็ได้รับโอกาสนั้นนะคะ โอกาสที่คุณจะได้เป็นอิสระ คุณเห็นนกพิราบนี่ไหมคะ เขาบินมาในถ้วยตรงนี้ มันมีหนึ่งถ้วย แต่ถ้วยใบนี้มันเติมเต็มความรู้สึกของตัวเองได้อย่างเต็มเปี่ยมเลยค่ะ เหมือนกับน้ำพุที่ออกมาจากถ้วยสามารถเติมเต็ม ตัวเองได้ สามารถมีความสุขกับตัวเองได้นะคะ บางทีการที่คุณได้ออกมาจากสิ่งที่เคยสิ่งที่คุณกลัวก็ได้ค่ะ คุณอาจจะออกมาจากความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่ามันแย่ๆ แล้วตอนนี้ความสัมพันธ์ที่คุณว่านั้นน่ะ มันได้ เผชิญมาแล้ว มันได้ผ่านพ้นไปแล้วนะคะ คุณก็ได้รับโอกาสอะไรบางอย่างนะคะ ได้เริ่มต้นทำอะไรบางอย่าง อะไรก็ตามที่มันคลุมเครือมันไม่ชัดเจนนะคะ คุณก็จะได้รับความได้รับข่าวคราวตรงนั้นนะคะ บางทีตัวคุณน่ะอาจจะอยากรู้เรื่องคู่ของคุณก็ได้ว่าเขาเป็นยังไง เขาทำอะไร หรือคู่ของคุณน่ะที่เคยทำอะไรกับคุณไว้ที่ปกปิดอะไรไว้อะค่ะ มันก็จะทำให้คุณได้รู้ได้เห็นในสิ่งที่เขาทำได้เปิดเผยมากขึ้น ได้รับข่าวคราวได้เห็นความจริงอะไรบางอย่างที่มันเคย เขาเรียกว่าที่ไม่ชัดเจนค่ะ มันจะชัดเจนขึ้นมา คุณอาจจะได้รับข่าวของเขาก็ได้นะคะว่าเขาสบายดีไหม เป็นยังไงไหม คุณกับเขาอาจจะแยกกันอยู่หรือว่าออกจากความสัมพันธ์หรือหรืออะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็มันเป็นความ เป็นความรู้สึกคิดถึงอะค่ะ คิดถึง คิดถึงอดีต คิดถึงเรื่องราวต่างๆที่คุณได้เผชิญมานะคะ บางครั้งตัวคุณก็รู้สึกยัง ยังคิดถึงสิ่งที่ผ่านๆมา มันรู้สึกไม่สมหวัง มันเจ็บปวดอยู่ คุณยังนึกถึงเรื่องราวเก่าๆที่คุณกับเขาได้เผชิญกันมาค่ะ มันยังมีเรื่องราวของเขาอยู่ในนั้น คุณเห็นผู้ชายคนนี้ไหมคะ เขาผิดหวัง เขาเดินถือดอกไม้มาแล้วก็ทิ้งดอกไม้ที่เขาถือลงไปในน้ำ เนี่ยแหละค่ะ มันยังเป็นความรู้สึกที่คุณยังคิดถึงอยู่ แต่ไม่ว่าอะไรก็ตามนะคะ ตัวคุณก็ยังอยากจะได้ความเป็นครอบครัว ความพร้อมอะไรบางอย่าง ตัวคุณอาจจะเป็นคนที่มีฐานะดีดูแลตัวเองได้ แล้วก็ดูแลครอบครัวของคุณได้ก็ได้นะคะ คุณก็ยังเขาเรียกว่าอะไรบางทีอะ ตัวคุณก็ยังอยากจะดูแลเขา แอบดูแลเขา ทำอะไรเพื่อเขา โดยที่ตัวเขาอะก็รู้อยู่อะค่ะว่าคุณทำอะไรให้เขาบ้าง หรือตัวเขาอะอาจจะ support คุณก็ได้นะคะ ดูแลคุณอยู่ก็ได้ค่ะ คือมันเหมือนกับต่างคนก็ต่างอยากจะดูแลซึ่งกันและกันด้วยความเต็มใจนะคะ แต่บางครั้งมันก็เป็นสองดาบ สองดาบก็คือมันมีทางเลือกเป็นอะไรที่เคยเจ็บปวดกันมา บางทีคุณก็ยังลังเลก็ได้นะคะ อาจจะลังเลกับการความรู้สึกของคุณอาจจะเคยเจ็บปวดมา หรือว่ามีเรื่องราวต่างๆที่เคยเจ็บปวดมา มันก็เจ็บอะค่ะ แต่ แต่มันก็มีผ้าพันแผลไว้ เห็นไหมคะว่าดาบเนี่ยมันถูกแทงไปตรงหัวใจ แล้วมันก็มีผ้าพันไว้ ต่อให้คุณสองคนเคยทะเลาะเบาะแว้งกันยังไง บางครั้งมันรู้สึกอึดอัด มันรู้สึกเจ็บปวด แต่มันก็ยังไม่สามารถที่จะเลือกได้นะคะ ในรักครั้งนี้ รักครั้งใหม่ของคุณ รักในความรู้สึกของคุณเนี่ย คุณก็ยังเหมือนกับมันจะมีการได้เริ่ม เริ่มอะไรใหม่ๆด้วยกัน ถึงแม้ว่าบางครั้งมันจะอาจจะดูแข็งๆ ดู เขาเรียกว่าบางทีอ่ะอาจจะเป็นตัวคุณคนเดียวก็ได้มั้งคะที่เหมือนกับอยากจะต่อ อยากจะสานความสัมพันธ์ในครั้งนี้ แต่มัน มันเหมือนกับเขาก็เงียบๆไป คุณเห็นผู้ชายคนนี้ไหมคะ เขาถือดอกไม้มา แล้วมันก็เดินผ่านรูปปั้นตรงนี้ รูปปั้นตรงนี้มันแข็งกระด้าง มันไม่ตอบสนองเขาซะทั้งหมด เนี่ยแหละค่ะ มันเหมือนกับคุณก็อยากจะ เข้าไปง้อ บางทีมันอาจจะมีการมาง้อกันแบบ แบบไม่รู้ตัวง้อเหมือนไม่ได้ง้อ หรือว่ายอมใจกันแบบไม่ได้ยอมก็ได้นะคะ มันยังมีความรู้สึกที่ว่าการเข้ามาในครั้งนี้มันเป็นการ เลือกที่จะเลือกที่จะคิด แล้วบางทีคุณอาจจะคิดมากก็ได้ว่า มันจะอยากจะกลับเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ แต่บางทีมันก็ยังลังเลอยู่ มันยังไม่ค่อยมั่นใจ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขา มันก็ยังเหมือนเหมือน The The Star ค่ะ The Star ก็คืออยากจะมีความรู้สึกที่ดี ยังมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน แต่มันก็ยังไม่ได้ชัดเจนสักเท่าไหร่นะคะ มันก็ยังจะ balance ความรู้สึกของตัวเองไปในแบบที่คุณกับเขาอาจจะต้องได้เริ่ม เริ่มเหมือน เริ่ม เริ่มเห็นอะไรบางอย่าง ในความสัมพันธ์นี้ค่ะ ว่ามันจะไปต่อกันได้ยังไง ตัวคุณก็เหนื่อยนะคะ แล้วก็คิดมากด้วย เห็นไหมผู้หญิงคนนี้เขาไปงานเลี้ยงมา แล้วก็มันเหนื่อยค่ะ เขาก็มานั่งพัก เขาก็ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเลย มันเหมือนกับตัวคุณได้คิดมากอยู่ตลอดเวลากับความสัมพันธ์ครั้งนี้ ไม่รู้จะเป็นยังไงต่อ ไม่รู้จะไปยังไงต่อ มันก็เลยอยากจะพัก อยากจะวางเฉย อยากจะนิ่งเฉยกับ รักครั้งนี้ไปนะคะ ราชินีไม้เท้า แล้วก็ตัวคุณอะ มั่น มั่นใจใน ในความรู้สึกของตัวเองเป็นอย่างมาก แล้วก็คิด เขาเรียกว่าอะไรอะ เอาความรู้สึกของตัวเองเป็นที่ตั้งมากกว่าค่ะ เอาล่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ สรุปของคุณกับเขากันนะคะ ว่าตัวคนสรุปแล้วคุณกับเขาจะ ทำยังไงกันต่อไป ขอสองใบนะ สองใบออกมาบอกว่า บางครั้งความสัมพันธ์ของคุณมัน มันเหมือนกับจะหยุดนิ่งไปก่อนนะคะ มันหยุดนิ่งมันได้จบลงไปสักพักหนึ่ง เห็นไหม มันได้ The Death มาด้วย ความรู้สึกอะไรต่างๆ มันได้จบ มันได้หยุดนิ่ง มันเหมือนกับอยู่ห่างกัน ห่างกันไป ความรู้สึกเหมือน ยังอยากจะอยู่เฉยๆ อยากจะ คิดอะไรไม่ออก ไปต่อไม่ได้ ก็คือ ยังไม่ได้ไปต่อ ยังไม่ ไม่ได้เริ่ม ไม่ได้เริ่มที่จะ เขาเรียกว่าคิดไม่ คิดไม่คิดว่าจะไปต่อยังไงดีอะค่ะ มันเหมือนกับหยุดพักหยุดนิ่งไประยะหนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คู่ของคุณกันนะ ว่าไพ่คู่ของคุณน่ะ เขาคิดกับคุณยังไงนะคะ ชาวมีน The Sun The Magician King of Cups Four of Wands King of Pentacles Nine The Empress Six of Cups King of Cups Queen of Swords Five of Pentacles Six of Pentacles The World อืม ตัวคุณนะ คู่ของคุณนะเขาได้ The Sun ตัวเขาได้เริ่มต้นทำอะไรไปบางอย่าง ได้เห็นแสงสว่างแล้ว ได้ได้ได้เหมือนกับได้เดินทาง ได้ทำอะไรในแบบที่เขาต้องการแล้วนะคะ The Sun มันเป็นแสงสว่างที่เขาได้เห็น มันเป็นการเริ่มต้นได้ทำอะไรไป ตัวเขาอะ คู่กับคุณก็ได้ The Magician The Magician ก็เหมือนคุณเลยค่ะ เขากับเขากับคุณเนี่ย เป็นคนที่สามารถปรับเปลี่ยนตัวเองให้เข้ากับทุกสถานการณ์ เข้ากับทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้น ทำให้คนอื่นไม่รู้ว่าเขาคิดยังไง เขาทำอะไร เพราะว่ามันต่อให้มีสถานการณ์อะไร เขาก็จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง King of Cups ก็เป็น เขาอาจจะเป็นคนที่ มีอีโก้สูง มีความรู้สึกดีๆ นำพาความรู้สึกดีๆ อะไรบางอย่างมาให้คุณนะคะ เขา เขาทำให้คุณน่ะ เป็นคนทำให้คุณน่ะรู้สึกดีค่ะ เขาเป็นอัศวินถือถ้วย เขาทำอะไรทุกอย่างให้คุณรู้สึกดีแบบเต็มเปี่ยม เขาอาจจะเคยเป็น ครอบครัว หรือบางทีคนสองคนอาจจะเป็นครอบครัวกันมาแล้วนะคะ มันเคยมีความสุข เคยมีความสมหวัง เคยเป็นครอบครัวของกันและกันอยู่ บางทีอ่ะมันมีเรื่องวุ่นวาย มันมีเรื่องให้คิดมาก มีเรื่องให้เครียดก็ได้นะคะ Five of Swords มันมีเรื่องวุ่นวายของคนรอบข้าง เรื่องของเขาอ่ะ บางทีอาจจะเป็นคนเยอะ มีเพื่อนฝูงเยอะ มีหน้าที่การงานที่จะต้องให้รับผิดชอบนะคะ บางทีตัวเขาอะอาจจะยุ่งวุ่นวายกับเรื่องเหล่านี้เป็นส่วนใหญ่นะคะ King of Pentacles อืม ตัวเขาเป็นราชาเหรียญ ตัวเขาอาจจะเป็นคนที่ support คุณก็ได้ค่ะ เป็นคนที่มีหน้าที่การงาน หรืออาจจะเป็นคนที่มีฐานะดี คอยช่วยเหลือทางด้านการเงินคุณเป็นอย่างดีก็ได้นะคะ ผู้ชายคนนี้เขามาพร้อมกับเหรียญ แล้วตัวเขาอะเป็นคนที่ คิดเยอะเหมือนกันนะ เป็นคนที่คิดทำงานเยอะรอบคอบ แล้วก็เป็นคนที่เจ้าความคิด เป็นคนที่ชอบสั่งการ แล้วก็บางทีอ่ะ ตัวเขาอาจจะเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไร เอาแต่ใจตัวเองด้วยนะ เป็นคนที่ทรงพลัง คือทำอะไรทุกอย่าง ทุกๆอย่างเขาอาจจะเป็นคนที่รับผิดชอบ The Emperor เขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ มีอำนาจ มีหน้าที่ในการสั่งการ หรือเป็นคนที่อยากจะควบคุมความสัมพันธ์ที่มีกับคุณก็ได้ค่ะ เขาอาจจะเป็นคนเจ้ากี้เจ้าการ หรืออยากให้ความสัมพันธ์ให้คุณกับเขาอะเป็นไปอย่างที่เขาต้องการก็ได้นะคะ Six of Cups มันบางทีอะความรู้สึกของคุณกับเขาอาจจะเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ มันมีความรู้สึกที่ดีๆให้กัน มันเป็นการเริ่มต้นเรียนรู้ อาจจะเป็น อาจจะนึกถึงอดีตกันก็ได้อะ ความรู้สึกที่คุณกับเขาเคยมีกันในอดีต มันอาจจะย้อนกลับมาทำให้เขานึกถึงก็ได้ เป็นความรักที่ต้องเรียนรู้กันใหม่ ความรักแบบเด็กๆนะคะ Six of Wands หกไม้เท้า หกไม้เท้า เห็นไหมคะว่ามันมีความคิด ความรู้สึกนึกคิด การเดินก้าวไปข้างหน้า บางทีเขาอาจจะทำอะไรบางอย่าง อาจจะไปเริ่มต้นทำอะไรหลายๆอย่าง อาจจะเริ่มต้นจะคิดไปข้างหน้าค่ะ มันทำให้เขาอะต้องฝ่าฟันอุปสรรคหลายๆอย่าง ที่เขาต้องการ บางทีเขาอาจจะมีเป้าหมายในเรื่องการทำงานก็ได้นะคะ หรือไม่ตัวคุณกับเขาอาจจะห่างกัน เรื่องอาจจะทำงานกันคนละที่ตัวไกลกันก็ได้ค่ะ Kings of Cup อืม เขาก็เป็นคนที่ เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไร มีความมั่นใจในตัวเองมาก เป็นคนที่นำพาความรู้สึกมีแต่ความรู้สึกที่ดีๆ บางทีตัวเขาอะเป็นคนที่เขาเรียกว่าเสกสรรความรู้สึกต่างๆของตัวเอง แล้วก็เติมเต็มชีวิตของตัวเองด้วยตัวเอง บางทีตัวเขาอะเป็นคนที่มีเพื่อนฝูงเยอะ มีคนเข้าเอาใจเขาหลายๆอย่างก็ได้นะคะ เป็นคนที่เอาแต่ใจด้วย เป็นคนที่ทำอะไรได้ด้วยตัวเองแล้วก็เก่งด้วยนะคะ ไพ่ของเขามีแต่ใบใหญ่ๆทั้งนั้นนะ Queen of Swords อืม บางทีตัวเขาอะเป็นเหมือนคนที่พูดจาร้ายๆใส่คุณก็ได้นะ อาจจะเป็นคนที่พูดไม่ค่อยเพราะเวลาคุยกับคุณก็ได้ค่ะ แต่บางทีอะตัวเขาบางทีก็ยังรู้สึกว่าอยากจะเข้มแข็งเหมือนกันนะ เวลาที่เจอคุณ บางทีเขาอาจจะเจอคุณแล้วเขา เขาทำแสดงให้คุณเห็นว่าเขาเป็นคนเข้มแข็งมากแค่ไหนนะคะ Five of Pentacles เขามีภาระอะไรบางอย่างที่เขาจะต้องรับผิดชอบ เขาจะต้องดูแลกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ บางทีตัวคุณกับเขาอะ อาจจะเคยเป็นครอบครัวเดียวกัน เขาอาจจะมีภาระที่จะต้องแบกรับ ในการที่คุณกับเขาจะต้องดีลกันก็ได้นะคะ Six of Pentacles เขากำลังชั่งใจ กำลังคิดถึงเรื่องราวหลายๆอย่าง กำเป็น แล้วก็เป็นคนที่ ช่าง มีแบบเห็นค่าในตัวเองอะค่ะ เหมือนเขามั่นใจในความรู้สึกของตัวเอง เขาเห็นค่าของตัวเอง เขากำลังทำงานทำเงิน หรือสนใจเกี่ยวกับการหาเงินอยู่ก็ได้นะคะ The World ไม่ว่าคุณกับเขาอะ จะเป็นยังไงกัน จะทะเลาะเบาะแว้งกันมากแค่ไหน คุณกับเขาก็ต้องกลับมาเจอกันด้วย กงล้อแห่งเป็น The World ค่ะ เป็นสิ่งอะไรบางอย่างที่คุณกับเขาจะต้องมีด้วยกัน มันเป็น อาจจะเป็นวาสนา เป็นเขาเรียกว่าเป็นพรหมลิขิต ที่ลิขิตให้คุณกับเขาได้มาเจอกัน เอาละค่ะ ชาวมีนคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับตัวคุณนะคะ สิ่งไหนที่คุณดูแล้วว่า ตัวคุณนะสามารถทำอะไรได้ด้วยตัวเอง ขอให้คุณทำค่ะ ในวันนี้คุณไม่มีใครก็ไม่เป็นไรค่ะ ขอให้คุณมีตัวเอง แล้วก็นึกถึงสิ่งต่างๆ ที่คุณเคยผ่าน ที่มันเคยผ่านมาทั้งดีและไม่ดีเอาไว้เป็นบทเรียนนะคะ อดีตที่ผ่านมาคุณลองย้อนกลับไปดูตอนเด็กๆ คุณยังไม่เคยมีแฟน แล้วคุณอยู่ได้ด้วยอะไรคะ ในปัจจุบันล่ะ จะปัจจุบันถึงคุณไม่มีใคร คุณก็ต้องอยู่ได้ด้วยตัวเองค่ะ เพราะคนเราบางครั้งไม่สามารถจะพึ่งใครได้ สักวันหนึ่งคนที่เราคิด คนที่เราหวังอาจจะจากเราไป แต่สิ่งที่ยังอยู่กับตัวเราก็คือตัวเรากับใจเรานี่แหละค่ะ รักษาใจเราให้เข้มแข็งนะคะ รักษาใจเราให้ดีค่ะ เพื่อที่จะ เรียนรู้เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น กับเรานะคะ นั่นแหละค่ะ เป็นประสบการณ์ชีวิต ขอให้ประสบการณ์ชีวิตเหล่านั้นนะคะ เป็นการสอน ให้เราได้อยู่กับโลกอย่าง ยุติธรรม อย่างเท่าเทียมค่ะ ให้เรามองโลก ที่เป็นอยู่อย่างนี้ ถึงเวลา เวลาเท่านั้นค่ะ ที่จะรักษาเยียวยาจิตใจของเรา ให้เป็นไปตามที่ใจเราต้องการ หากเราดูแลตัวเองเราได้ เราจะไม่หวังพึ่งใครเลยค่ะ เพราะเรามีความสุขกับการอยู่ตัวเอง เอาละค่ะ ชาวมีนคะ ไม่ว่าคุณจะมีคู่หรือไม่มีคู่ก็ตาม สิ่งที่คุณมีอยู่ในปัจจุบันคืออะไร ก็ขอให้คุณไปโฟกัสสิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบัน อดีตที่ผ่านผ่านมามันไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ อนาคตคุณก็ไม่สามารถจะคาดเดาได้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ปัจจุบันที่คุณมีอยู่นี่แหละค่ะ เป็นสิ่งที่คุณจะต้องไปโฟกัสนะคะ ขอให้ชาวมีนนะคะ โชคดีในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ